สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ มาพบกับสองสาววานรคือเก่าพี่น้อง สาววานรคนเก่าคนเดิมค่ะ มามื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วค่ะพี่น้อง ใส่ตีนไก่เอ้ยใส่เล็บมือนาง ใส่ปลาหมึก ใส่หอยเชอรี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูค่ะ ใส่หอมดองเนาะ แนวกินกลางเขาก็สิมีผักหนึ่งค่ะ เหลือจากกินหนึ่งปลา <laughs> แล้วก็มีปลาทอด ปาปริก้า สลัดคอสค่ะ ปลาทูทอดค่ะพี่น้อง มามามากินนำสาววานรเล็บมือนาง ปลาทอด มาเด้อพี่น้องไทยทั้งลาวพี่น้องทั่วประเทศ ปลาหมึก เล็บมือนาง ปลานี่มันซื้อมาจากร้านอินเดียพี่น้อง เพิ่นว่าให้แช่ก่อนทอดว่าซั่นมันจั่งสิบ่เค็ม <coughs> มันคือปลากล้วยบ้านเฮา เออค่ะ อากาศไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อวานค่ะ กินแกงหน่อไม้สดนะพี่น้องคือสิแซ่บ ผักลวกมันแซ่บ อีก2 เดือนจะได้กลับไทยพี่น้อง กินแกงหน่อไม้สดคือสิแซ่บนะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามากินน้ำสาวานรแซ่บๆเนาะ กินอยากกินจังซี่ล่ะพี่น้องจังใดกะอย่าลืมให้กำลังใจสาวานรเด้อพี่น้อง จังใดกะให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์พี่น้องกด Subscribe <coughs> ฮักกันน้อยๆแต่ฮักกันไปโดนขอบคุณมากค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งนำสาวานรว่าสิพาเฮ็ดหยังว่าสิพากินหยังค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย